เอาไหม
เอาแล้วนะ
เอาเลย
Channel PFT Channel.
สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะครับ เราจะพาทุกคนมาเดินเล่นบนน้ำแข็งกัน
แต่น้ำแข็งหนามาก หนาแบบเยอะเท่าทางนู้นเลย
เป็นไงอะฝั่งนู้นน่ะ
อย่ามาแล้วนะน้ำหนักมันจะลงไปโทนฝั่งนู้นดิ
โอ้เสียงแบบ เสียงน้ำแข็งแตกนะ แล้วถ้าเกิดว่าตกไปนี่ แย่เลยนะ ขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย
อยากอัดวิดีโอก้อนหินเหมือนพี่หนุ่มกันนะ
พี่ไม่ถูก เปิดก็ให้เมียดูอ่ะ พี่หนุ่ม พี่ไม่ถูกเปิดก็ให้เมียดูอ่ะ
อะไรเมียใครมีเมีย
นี่
นี่ต้องในกล้องนะ
<laughs> ผมอัดวิดีโออยู่เนี่ย เดี๋ยวเมียพี่มาดูทำไงเนี่ย
มาเกาหลีก็โสดกันทุกคน
เหรอ มาเกาหลีโสดทุกคนเหรอ
ลงเครื่องปั๊บ
<laughs>
นี่จริงเหรอ
เขาไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่มันหนามากจริงๆไม่ใช่หนาธรรมดานะ
พี่หนุ่มจะไม่กลัวพี่
เดี๋ยว
หนุ่ม
แกเดี๋ยวตีแกเล่นไปเดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปให้ เอาไหม
เอาแล้วนะ
เอาเลย
หนาจริงหนามาก ตัวนี้
เราถ่ายให้ไหม เอาเปล่า
อัดวิดีโอ อ่ะถ่ายรูปนึง
มา
อัดวิดีโอดีกว่า อัดวิดีโอแล้วเดี๋ยวพี่จะสไลด์ เอาเดี๋ยวแกกดเริ่มให้พี่ กดเริ่มให้
เริ่มแล้วเดี๋ยวพี่เข้าไปตัดลิงก์เอา
เออ ตัดไม่เป็นกดออก
เดี๋ยวผมไปตัดให้
เออไม่เท่า กดออกแล้วก็เริ่มใหม่ ถ้าเริ่มแล้วบอกพี่นะ เอากว้างๆเอากว้างๆทางนี้ก่อนเราค่อยวนไปทางโน้น
จะเอาไปทางไหนเอาไปทางไหน เอา โอเค
เอายังเริ่มยัง
เริ่ม
พอแล้ว เปลี่ยนเป็นหมวดถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูป เนาะ เอาที่แบบถ่ายกับพื้นนะไม่เห็นกว้างๆเห็นกว้างไปนู้นนะ
หนึ่งไม่ท่าแล้ว หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอเค มันจะแตกเพราะพี่โยนเนี่ยแหละ พี่ข้ามไปฝั่งนู้นดิ
ก็จะข้ามให้ดูอยู่เนี่ยก็ไม่มาสักทีอ่ะ
ไป ข้ามไปฝั่งนู้นดิ
ดูสิ ตรงนี้เสียวว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ อ๋อ ตรงนี้มันโคตรยิ่งหนา เนี่ย เอ๊มาแล้ว
ข้ามได้แล้วนะ
มา ไม่ต้องกลัว โหงข้ามมา
เดี๋ยวผมชอบอยู่ตรงกลาง
อัดคลิปวิดีโอแบบว่าข้ามฟากได้เลยอ่ะ
เออ เล่นสกีดีกว่า น้ำเข้ารองเท้า
พง หันมา
เย้มันน้ำแข็ง
โอ้ยหินมันจะโดนกันนะ
หนาวก็หนาวแล้วพากันมาเล่นอีก พี่อยู่อะไรตรงนั้นอ่ะไม่มาล่ะ
ขี้
ฮะ นั่งขี้เหรอ
โอ้ยปวดตีน
นี่ดูเห็นว่าผมทำอะไรอยู่เนี่ย เดินมาเลยเดินมา เฮ้ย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  ผมเดินไปฝั่งนู้นจะได้ไหมเนี่ยพี่นนท์
มาสิ มา
ดังเล้าตามเลยว่ะ
ดังเฉยๆกลัวอะไร
กลัวทำไมเนาะผมหนักยังไม่เท่าพี่เลย เฮ้ยฝั่งนี้มันบางไม่ใช่หนา เฮ้ยเอาจริงนะ
เดี๋ยวก็จะข้ามไปไม่ได้คันนี้ โอ้โหจะตีลังกา เดี๋ยวจะอัดคลิปวิดีโอว่าเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับ
อัดทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวพี่ให้เมียพี่ไปดูในคลิปผมมาพี่ด้วย
เฮ้ยยกไปจะกระแทกทำไมล่ะเดี๋ยวมันจะลามไปทางโน้นอย่าทำ
มานี่ เจ็บตีน เปียกหมดแล้วเหรอ โอ้น่าสงสารจริงเลย
เอาทำไมเปียกอ่ะน้ำ
แกลงไปตรงที่มีน้ำไง
อ๋อมันหลุมว่างั้น
อย่าลืมนะใครที่ชอบคลิป เที่ยวเล่นๆแบบนี้ในเกาหลีก็
ไม่ชอบ กูไม่ชอบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
พี่หนุ่ม
กูไม่
กด
มา
ชอบกู
Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฝั่งนี้ เร็วพงเอา
หนาที่เนี่ยดูรอยนี่
ขาก็เล่นนะไปตรงนู้น
โอ้โอ้โอ้น้ำแข็งแตก ฮัลโหล
ไปตามกันไป อย่างหนา หนาธรรมดานะ
รีบมารีบมา
มา หนามาก อู้นก จับกินให้หมดเลยนกคน หนุ่มลงน้ำ
นี่นะอย่างที่เห็นนะครับ เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะด้านล่างอ่ะ
ตาเราเห็นแต่ว่ากล้องมันมองไม่เห็น
เห็นดิ
มันไหลยังไงมันเคลื่อนไหวเราต้องเปิดโหมดจับภาพเคลื่อนไหวสิ เนี่ย
널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야.
내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 너의 고백을 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah.